เรามาดูขั้นตอนในการผสมกันนะครับ ต่อเป้ ยี่สิบ ลิตรนะครับ น้ำเปล่า ยี่สิบ ลิตรต่อเป้ เรามาใช้หลักการผสมนะครับ อันดับแรกคือเราใช้ตัวไคโตซานพัดของเรานะครับ แมคโครไคโตซานพัดหนึ่งฝาเท่ากับ หนึ่งฝานี้นะครับ เท่ากับ ยี่สิบ ซีซีครับ แล้วก็เราก็เอามือคนๆครับ ขั้นตอนขั้นตอนที่สองนะครับ ตัวน้ำส้มฟันไม้นะครับ หนึ่งฝา ยี่สิบ ซีซีครับ ฝาหนึ่งเนี่ยเปรียบเสมือนเท่ากับบรรจุอยู่ประมาณ ยี่สิบ ซีซีนะครับ ใส่ลงไปครับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เอามือคนๆครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ในการใช้ผสมสูตรในการฉีด พ่นในชุดของแมคโครเพื่อปรับปรุงดิน ปรับโครงสร้างดินนะครับ แบบไม่เต็มนะครับ นี่ใช้แมคโครซูเปอร์เมทแบบไม่เต็มนะครับ ค่อยๆใส่ไปครับ สองช้อนต่อเป้นะครับ นะครับสองช้อนต่อเป้ นี่แหละครับ แล้วเราก็ ทำการใช้มือคนครับ เท่านี้ครับท่านผู้ชมครับ มันก็จะเป็นสูตรปุ๋ยให้เราไปพ่นทางพื้นดิน ทำให้พืชของเรามีระบบรากที่ดี ดินอุดมสมบูรณ์ดี มีความเขียวชุ่ม มีการเจริญเติบโตของพืชดี แข็งแรงเติบโตเร็ว แล้วก็ให้ผลผลิตที่ดี มันก็มาจากระบบพื้นดินเป็น ปฐมภูมิ ขั้นต้นก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อดินดี ระบบรากดี ปุ๋ยดีอะไรแล้ว มันจะไปส่งให้กับลำต้น และผลิดอกออกผล และสร้างผลผลิตที่ดีงามให้กับเราในวันข้างหน้าต่อไปครับ โดยหลักการทั่วไปของเรานะครับ ก็คือว่าการที่เราฉีดเรื่องของตัวซุปเปอร์เมดนะฮะแมคโครซูเปอร์เมดให้กับบำรุงสวนยางของเราก็ดี ต้นยางของเราก็ดี อาการอาการแรกหรือการลำดับแรกเลยเนี่ย เราอยากจะให้ฉีดในลักษณะแบบนี้ ถ้าเราฉีดแบบนี้ตีวงกว้างแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมมันจะได้ในเรื่องของระบบราก รากฝอย นะครับเนี่ยฮะ แล้วก็ทำให้ให้ตัว ตัวของ ละอองของเขาเนี่ยให้มัน มันเม็ดใหญ่ๆหน่อย หรือให้เม็ดใหญ่ๆก็เพื่อให้เขามีน้ำลงไปได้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 เยอะในดินอ่ะนะเพราะว่าเราจะไปสร้างระบบรากใหม่ ให้กับต้นยางของเรา นะครับอันนี้คือการสร้างระบบราก ในยางแล้วก็มีการปรับโครงสร้างของผิวดินของเนื้อดินไปด้วยในตัวเสร็จ ครั้งแรกๆเนี่ยให้ฉีดแบบนี้นะ ให้ฉีดแบบลักษณะว่า ชุ่มโชก อย่าไปเสียอย่าไปเสียดาย แต่ครั้งต่อไปมันไม่ได้มาฉีดแบบนี้ละแต่ตอนนี้แรกๆครั้งแรกให้อิ่มหน่อยฉีดโคนเพื่ออะไรล้าง ล้างพวกน้ำกรด ที่เราหยอด ยางเนี่ยยางถ้วยเนี่ย แล้วก็ฉีดขึ้นไปอย่างเงี้ย นี่นะโชกๆเลย ละอองที่ตกมาโดนเราก็ไม่ต้องกลัวเพราะมันไม่ใช่สารพิษ นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอันตราย ยังไม่ต้องอาบน้ำกลับไปบ้านก็กินข้าวได้เลยนะครับอันนี้ผมพูดให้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 ทุกคนเข้าใจเพราะผมก็โดนอยู่นะตอนนี้นะครับเพราะว่า ทุกๆรายการนี้ผมจะใช้มือคนเลยนะครับ ครั้งแรกเนี่ยผมก็จะให้มันโชกๆแบบนี้ก็เฉลี่ยแล้วต้นละลิตรสองลิตรอย่าไปเสียดายครับถ้าเรามีโอกาสแล้วมีเวลาในการทำนะ แล้วต้นนี้เป็นแล้วก็ต้นนี้มันก็กำลังแสดงปัญหาให้เราเห็นว่าเปลือกมันเริ่มแข็งเปลือกมันเริ่มแตกแล้ว การที่ให้โชคโชคไปเนี่ยมันจะมีส่งผลความสมบูรณ์พร้อมการสร้างเปลือกใหม่การทำให้เปลือกนิ่มขึ้น ในอนาคต นี่แหละครับเสร็จละหนึ่งต้นของการที่ดูแลรักษาต้นยาง และในสวนยางนะครับ และขณะที่เรา
ต้นนี้เต็มไปด้วยราสีชมพู ซึ่งน้ำยางก็ไหลแต่ว่า วันนี้ ราสีชมพู ผุดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก
คืออันดับแรกตามแดงเปิดตัวเปิดเปิดหัวก่อน
เปิดตัวก่อนอ่า
เปิดตัวก่อนนะครับพี่ ให้เป็นลักษณะแบบนี้แค่นี้พอแล้วพี่
สามวัน อ่า
นะไม่ยากเพราะพี่ต่อไปพี่ต้องถามต้องสวนให้พี่ ครับ
ลองดู
เนี่ยมันจะได้มันจะได้เห็นว่าสภาพต้นเป็นอย่างนี้
อ่า
เปลือกก็เป็นแบบนี้แล้วมันจะรักษาออกไหม ในความคิดของเรานะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ขัดแย้งความรู้สึกในเบื้องต้นเบื้องแรก แต่ถ้าผมดูเนี่ย น้ำยางมาไหลแล้ว ทาอีกไม่เท่าไหร่ก็ออกแล้ว ครับ
ไม่ไอ้นี่ถ้ามันไหลอย่างนี้เราตัด ไม่ไม่ถึงเจ็ดเช้ามันก็แห้งแล้ว
ถูกต้อง
อืมมันจะแห้ง
ครับ
อันนี้มันออก
ครับ ลองดูต้นนั้น
เปลือกนั้นเราต้องแกะเปลือกกันทิ้งเราไม่แกะเปลือกกันทิ้งมันมันไม่ใช่เป็นเปลือกนุ่น
ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้แม่โฟนะ ฝาแดงในการรักษา
ฝาแดง ลองดู
เพื่อระบบท่อน้ำยางเชื้อราที่ท่อน้ำ เนี่ยพี่เขาจะตั้งตั้งหน้ากรีดไอ้ตัวนี้แย่มากๆเลยนะ เนี่ย เปลือกแย่มากเลย กำลังนั่นนั่นใหม่ เนี่ยที่ที่ผมให้เห็นชัดๆนะตอนนี้คือ มันมีซึมนะแต่มันยังไม่เปิดท่อเลยมันซึมแห้งอ่ะซึมแบบแห้งๆหน้าแห้งๆเนี่ยครับ
นี่ไม่ตอนนี้ไม่มีเลย
ครับ นี่เนี่ยพี่หลักการของผมนะมันมันทาแค่นี้เองมันไม่ได้ยากนะครับก็คือ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ คือตอนแรกอ่ะครั้งแรกเนี่ยมันจะต้องใช้แมคโครสูตรหนึ่งฝาแดงเนี่ย
ไม่
เราก็ทาไปเพื่อเพื่อ
เล่ว่ามันได้สัก สิบยศไหม
ไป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 ล้างลา ที่ท่อมันเนี่ยในท่อมันเลยนะแล้วมันก็จะซึมของมันเองไปโดยอัตโนมัตินะครับมันจะซึมของมันไปโดยอัตโนมัติอย่างนี้นะครับ
แต่ตอนนี้ไม่ออกใช่ไหม
ไอ้ตัวนี้ไม่ออกเลยครับไม่ออกเนี่ยพี่ก็ครั้งแรกมันอาจจะต้อง
แต่สามสามสามมันก็มาตัดเลย
มันมันต้องทาเพื่อความมั่นใจหน่อยนะพี่นะเราเราเราคิดอย่างเดียวว่าเออให้มันที่สุดละ พอแล้วอย่างเงี้ย
มันต้องทาให้ละเอียด
แล้วก็ทิ้งไว้สามวัน อันนี้ง่ายมากนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยแค่พี่ตั้งหน้ากรีดแล้วก็มาเดี๋ยวพอครบสามวันพี่ก็มากรีด ดูที่ว่าระบบน้ำยางเขาเป็นยังไง แล้วก็ไอ้ที่มันเคยมีลาเป็นจุดๆหรือลาดำหรือลาสีชมพูอ่ะมันมันจะหลุดออกมาให้เห็นเลยนะถ้ามันไหลน้ำยางมันไหลแล้วอ่ะ ถ้าเป็นสีชมพูก็จะเป็นสีชมพูออกมาให้เห็นกับปนกับเนื้อยางเลยแต่ถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นสีดำออกมาให้เห็นเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีบางต้นเนี่ยพี่กรีดลงไปปุ๊บมันจะมีตามท่อเลยเป็นสีดำๆนะครับนะฮะแล้วตอนนั้นอ่าพอครบสามวันเราก็มามาทาอย่างนี้ทีหนึ่งแต่เมื่อเราเห็นสภาพนั้นแล้วต่อไปเราต้องใช้ฝาเขียวแล้วนะครับ
อ๋อ
เพราะ พอเราเห็นนี้ปุ๊บเตรียมฝาเขียวไว้เลย
อืม
เพราะเราทามาแล้วสามวันใช่ไหมฮะตอนนี้เราจะมาปรับสภาพหน้ายางตรงนี้
คือคือคือสามวันเราทาแล้วเราต้องมากรีดไหม
มากรีดสิครับมากรีดดูเพื่อเราอยากจะรู้ว่า
น้ำยางไหลไหม
น้ำยางไหลไหม
อ๋อ
อะไรเป็นยังไง
สามวัน นะ
นะพี่นะ
ประมาณ
เดี๋ยวพอมาทาจะมาเป็นสูตรสองละฝาเขียวเพราะสูตรสองฝาเขียวนี่ต้องทิ้งห้าวัน
อ่า
พอทิ้งทิ้งห้าวันมากรีดดูเป็นยังไงเปลือกนิ่มขึ้นหรือยังน้ำยางไหลเยอะหรือยังถ้ายังไม่ให้ย้อนกลับมาที่ ฝาแดง
ฝาแดงอ๋อ
แล้วทิ้งไว้อีกสามวัน
อืม
แล้วก็มากรีดดูการที่กรีดดูทุกครั้งเนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง นะฮะเนี่ยที่กำแพงเพชรนี่ก็เป็นกันเยอะมากแล้วก็เป็นลักษณะเปลือกแตกเพราะเกิดภัยแล้งอะไรต่างๆถึงจะต้องมีระบบแม็กแม็กโฟซูเปอร์เมทมาฉีดพ่นเพื่อบำรุงต้น
อ่า
นี่คือแมคโครฝาเขียวสูตรสองใช้บำรุงหน้ายางนะครับ หลักการก็ง่ายๆไม่มีอะไรยากเย็น จุ่ม จุ่มแล้วก็ทา ทาง่ายๆนะครับ เออผมทาตรงนี้ดีกว่าใกล้ชิดดี นี่ที่รูดอย่างนี้นะ
ครับ
รูดไปอย่างนี้ขณะที่เรารูดไปเนี่ยมันก็ลงมาของมันอยู่ธรรมชาติของมันอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม มันไม่ได้ยากเลย เนี่ยแค่นี้เองเนี่ยแปรงมันใหญ่อะลงแค่นี้ เนี่ยแค่นี้ เนี่ย จุ่มทีเดียวนะ
ครับ
ไม่ได้จุ่มสองทีนะนี่ยังยังเหลือเลยเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้จริงๆเลยไอ้นี่ผมก็เลย สร้างประวัติศาสตร์ไว้ให้พี่ ว่าถ้าผมทาแบบนี้ไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า ผมก็ไหนๆก็เราก็มีการ ไอ้นั่นมาแล้ว นี่คือการสร้างเปลือกใหม่นะ ลักษณะของเขานะ เขาก็จะสร้างเปลือกใหม่ให้เรา คือทำให้ตรงนี้มันมันนุ่มมันนิ่มมัน มันสมบูรณ์ขึ้นอ่ะ อันนี้เอาไว้สำหรับ กรณีปิดสวนก็ดี นะครับเนี่ยก็ทาแบบเนี้ย แต่ตรงเนี้ยแค่เนี้ยโชกๆหน่อยจบ แค่เนี้ยจบแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ง่ายมาก ง่ายซะจนเหลือเชื่อ เชื่อง่ายซะจนไม่มีไม่ไม่มีใครเชื่อเรา <laughs> เนี่ยแล้วก็ทิ้งไว้ห้าวัน ลักษณะเนี้ยทิ้งไว้ห้าวันไอ้ตัวนี้ก็ปล่อยเขา ปล่อยเขาไปโดยโดยธรรมชาติของเขาเพราะเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรเขาแต่พอครบห้าวันเราก็มากรีด แต่เนี้ยน้ำยางไหลแล้ว ลุงก็สังเกตเอา นะอ่า นี่คือ
ถ้าถ้ามันออก
ทั้งฉีดทั้งพ่นอ่าทั้งฉีดพ่นแล้วก็ทา
ถ้าถ้าห้าวันออกกรีดแล้ว อีกกี่วัน
ก็ก็ถ้า
ทาทา สิบห้าวันหรือว่า
อ่าถ้ามันไหลแล้วนะ ถ้ามันไหลแล้วสิบห้าวันค่อยมาทาฝาเขียว
ครับ
นะครับสิบห้าวันนะเพราะต่อไปนี้พอหลังจากที่ระบบมันเดินครบหมดแล้วทั้งสวนมันก็จะทาสิบห้าวัน ทั้งสวน
ก็เดินถ้าออกปกติแล้วก็สิบห้าวัน
อ่าสิบห้าวันออกปกติต้นไหนก็แล้วแต่ถ้ามันออกปกติดีแล้วสิบห้าวันแต่พอมันเดินครบทั้งหมดทั้งสวนเราก็ตั้งวันวันไว้เลย อ่าวันที่หนึ่งทา วันที่สิบห้าทาอะไรอย่างเงี้ย มันจะครบสิบห้าไง อ่ามันก็จะหมุนไปอ่ะ นะครับ แต่เชื่อไหม ถ้าทาแล้วมันออกนะ มีแต่เรียกร้องอยากจะทา อ่ะไปดูดิแล้วถึงวันนั้นนะพี่ไม่ต้องบอกเขาหรอกไม่ต้องคิดหรอกทางเนี้ยคิดเอง แต่บางคนก็เขาเล่นอย่างนี้เลยถ้ามันน้ำน้ำยางมันไหลนะเขาสอนผมมา นี่เลยเขาเอาตัวนี้เลย เนี่ย เนี่ยทีนี้คือมันแกะไม่ได้ใช่ไหม มือก็ไม่ไหว เขาสอนผมมาเมื่อวานนี้เอง ผมเลยเอามาบอกพี่ นี่นะ
ครับ
เขาใช้ตัวนี้เลยนะใช้ตัวด้ามเนี่ยนะขูดเลยเพราะมันมันมันไอ้นั่นไงมันนิ่มมันแกะไม่ได้ เสร็จสับเรียบร้อยเขาก็เอา ตัวนี้ทาเลย เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันพักหน้ายาง สมมุติว่าพรุ่งนี้เป็นวันพักหน้ายางวันนี้เขามาทำแบบที่ผมพูดเนี่ย เนี่ย เสร็จแล้ว แล้วพรุ่งนี้เราพักเราไม่ได้กรีด รุ่งขึ้นมากรีดเลย แค่นี้ง่ายไหม แต่ถ้าอยากจะให้เปลือกมันนิ่ม ทิ้งสักสองคืน แต่ถ้าเราบอกเรารอไม่ได้ เสียผลประโยชน์ แค่วันเดียวก็พอ เข้าใจไหมลุง ผมผมให้ให้ให้แน่แง่คิดไว้
เวลาสอง
อ่าจริงๆนะให้เวลามันสองคืน แต่ถ้ามันไม่ได้ ก็เอาเข้าที่เราทำได้ แต่ขอได้ทาไปเถอะ เนี่ยเนี่ยแล้วถ้ามันแกะไม่ได้อย่าลืมใช้ด้ามนี้ ขูดเลย ขูดอย่างที่ผมขูดให้ดูเมื่อกี้นะ เพราะมันมันมันลอกไม่ได้เนี่ย เราแค่จะเอา หน้าไอ้ขี้ยางมันออกที่ท่อมันตรงนั้นเนี่ย นั่นแหละ แล้วตอนนี้มันจะไม่เจ็บไม้เจ็บมือเรา
<coughs> ครับ สวัสดีครับ เพิ่งเปิดหน้ายางครับผม เปิดได้ เปิด นี่มีดที่สองครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมง บ่ายสอง เกือบบ่ายสามโมงครับ <coughs> เนื้อที่ <coughs> หกสิบห้าไร่ครับ ก็ใช้ <coughs> ตัวนี้อยู่เหมือนกันครับยังไม่หมดเลยครับ <laughs> แต่ฝาเขียวหมดไปแล้ว เหลือ ตัวนี้ กับฝาแดงอยู่ครับ อากาศก็ร้อน เพิ่งกรีดเสร็จตะกี้นี้ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามสิบ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เวลาตีสี่ สี่สิบนาที นี่เป็นมีดที่มีดที่สามครับผม นี่คือ นี่เป็น มีดแรกนี่มีดสอง เป็นถ้วย ถ้วยหนึ่งกิโลครับผม นี่คือถ้วยหนึ่งกิโลนะครับ นี่เป็นอีกต้นนึงครับผม นี่สองมีด
ต้นนี้ก็ได้เนี่ยเหมือนกัน นี่ต้นนี้อะสิ ยอด
นี่ค่ะต้นเดิมทำเหมือนอาจารย์บอก ไหลดีมาก ขอบคุณมากนะคะ นี่ค่ะต้นเดิมทำเหมือนอาจารย์บอก ไหลดีมาก ขอบคุณมากนะคะ